สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ
น้องเนี่ยเข้าไป
เรามาดูนะคะเด็กแก๊งนะครับ ให้มากินอ้อยนะครับ แต่ว่ามาแย่งกล้วยพ่อเลินกินนะครับ ดูสิ
มันหมดแล้วลูก
เอาจนหมดกระเป๋าเลยนะคะ
แสดงว่าเรือเลิฟบ่
เออ
จะโดนกับเขาแต่ว่า
แก้วตามมาหรอบ่
เอา
อ๋อกล้วยหมดแล้วนะครับ
อืม
งานช้างครับงานช้าง งานช้าง
งานช้างนะครับ มีพ่อใหญ่อยู่เชือกหนึ่งนะครับ
สิไปหาตะหนองอย่างเดียวเลยผุน
เบื่อเด็กแล้วครับ หันหนีแล้วค่ะ
ไปหาตะหนองดาวเลย
พ่อลูกเนี่ยนะครับ กินแข่งกันนะเนี่ย
คนหล่อ
ไปทางไหน
โอ้ยหน่องพ่อยไหม
เอา ปล่อยเลยครับ ใส่โซ่ไว้ปล่อยเลยครับจับง่ายน้ำ <laughs> มา ไปทางไหนบรรดานี่โซ่ก็ใส่อยู่แล้ว
เอา
ครับงาน
โซ่พร้อม
หาไปมา
อันนั้นจับหางดึงไว้นะครับ ของเราเดินแต่ว่าอ้อยไม่ปล่อยจากมือนะคะดูที่น้องวาเรา เออมาโลด
มามามาพ่อใหญ่มา
วันนี้น่าจะพี่ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นพ่อมหาทองคำเนี่ยนะคะ
จะไปสู้รถเด่นเขาเด้อไหมเอ้ย เอาเอาหนีเขาไป
ธันวาไปนู้นแล้วธันวานะครับ
เอาไปเข้าใส่มาเดี๋ยวจะถอยถอย
ตอนนี้น่าจะเกือบครบแล้วนะคะ เหลือใคร เหลือเลิฟ
เลิฟกับ
แล้วก็อันนี้ก็น้องมิ่งนะคะ มาแล้วส่งตัวแทนนะ <laughs> น้องมิ่งมาไม่ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะให้ช้างเอา เรียงเรียงแถว
ถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะคะ ใครว่างดีแม่
ยายมาถ่ายวิดีโอให้เขาเนี่ย
อ๋อนี่ไง ถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ เออป้าป้าถ่ายก็หนูด้วย
อ่า อ่าเดี๋ยวลองเรียงคิวนะคะว่าจะเป็นระเบียบหรือเปล่านะคะ แต่แก๊งเรารู้สึกจะวุ่นวายเหลือเกินนะคะดูธันวาของเรา ทักทายคนนั้นทักทายคนนี้นะคะดู เอา มาดูนะคะ น้องปีใหม่นะคะ เจ้าของเจ้าก็ไปวะเนาะ <laughs> นี่น้องมิ่งนะคะหนุนเจ้าของมาแทนแล้วก็พี่ปีใหม่นะคะ น้องเลิฟ น้องเลิศลักษณ์นะคะพี่บัวบาน น้องธันวาโอ้ธันวาของเราด้วยครับแล้วก็พ่อหมาทองคำนะคะ พี่อรไทยนะคะ น้อง พลอยทองแล้วก็ นพรัตน์แก้วตานะคะแล้วก็ ซุปตานะคะพระเอกเรานะคะหมูดาวนะคะ ทั้งหมดกี่เชือกนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แจกยังแจกยัง
เอออย่ามาพูดถึงซิเฮอปี้เฮอป้า <laughs> ไม่มีแล้วนะคะ
มันผ่านไปแล้ว
อ่านี่เจ้า เอฟ ซี ใจดีนะคะคุณพี่นะคะจะมาให้ค่าอาหารช้างด้วยนะคะ พ่อลูกนั่นนะครับแย่งอะไรกันนะคะดูสิ กินไม่ทันคุณพ่อนะคะไม่ได้ห่วงลูกเลยนะ อ่าตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับอันนั้นจะเป็นของน้องมิ่งมงคลนะคะ ที่ปีใหม่โอ้ เออโอ้ยก็วุ่นวายพอสมควรนะคะ ต้องทำใจนะคะเพราะว่ามีแต่ กำลังซนนะคะวัยกำลังซน อ่าพี่บัวพี่บัวนะคะ อ๋อ เอาดูดูนะครับของเรา เป็นไหมครับโอ้ อุตส่าห์ฝึกมานะครับ อืมพ่อมหาทองคำนะคะ
เป็นแม่ทัพ
แม่ทัพนะคะ ช้างตัวส้มๆ อ่าถึงคิวน้องพลอยทองแล้วนะคะ วุ่นวายมากนะครับ ช่องก็เยอะเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเยอะแต่ช้าง ช่องก็เยอะ <laughs> ดูแก้วตานะครับดูแก้วตา โอ้ดูหมูดาวนะครับรู้งาน พี่ดาวดูพี่ดาว ดูพี่ดาวนะคะ พี่ดาวเป็นงานกับเพื่อนนะครับดูสิ อ๋อเออนอนรับรางวัลนะครับ สุดยอดซุปตานะครับ โอ้ยดูแก้วตานะ <laughs> เออ งานนี้เหนื่อยนะคะ งานนี้
ได้เงินแล้ว มาแบ่งเอาอ้อยเองเด้อ เราอยากได้ เอารถมาเข็นเอา อ้อยนี่กองนี่แหละ
อ่ะพ่อลูก
แมนเอารถมาเข็นเอาเด้อ
เชือกอื่นไม่ไม่สนใจการกินนะครับ แต่ว่าพ่อลูกนี้ไม่หยุดนะคะ ครับก่อนเร็ว อ่ะแข่งกันกินอยู่พ่อลูกนี่ไหมเชือกอื่นไม่มีใครกินนะครับ พ่อลูกนี้ยังกินแข่งกันอยู่นะครับ อ๋อเชือกอื่นยืนยืนเฉยนะครับ พ่อไม่ยอมแบ่งลูกนะพ่อ
อ่าถ่ายรูปครับ เอา
น้องดาวยับมาแน่มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปน้ำเขาแน่
ตัวน้อยมาอยู่หน้าก็ได้
มานี่เลยมาเลย
ไปแล้วคุณนพรัตน์ไปแล้ว
สร้างมัน
อ๋อเก็บภาพก่อนนะคะ
เออเออ
ไปแล้วพระเอก
อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง
พามันนอนลงเออ
บังกล้องเขา อ๋อ
ที่
โอ้น้องวาแล้วนะครับ น้องแก้วตา
ได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับให้เจ้าภาพจงเจริญเจริญนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
อืม
เงินไหลกองทองไหลมานะครับ
โอ้
เห็นดาวแล้วก็อยู่แล้วไปหาน้อง
โห
โอแมน ข้างก้อยครับ
โอ้นะครับ เสียงแต่ละคนนะครับ โอ้น้องดาวเกือบทันพี่พี่วาวาแล้วนะครับดู
เอาเอาเอาน้องดาวน้องดาวฝากฝากฝากความจริงไปเลยไอ้กระดิ่งน่ะ กระดิ่งฝากพี่บัวไปเลย
ถอยถอยถอย
โอ้ยังกระดิ่งที่เขาประมูลมานั่นติ
กระดิ่งประมูลยืมไปใช้มืองาน
อ๋อ กระดิ่งประมูลนะครับ
ยืมยืมไปใส่วันงานกฐิน
ไม่จะเอฟ ซี เขาอยากให้ใส่ไว้ต้อนรับ
ประมูลไปแล้วนะครับโอ้
อ่า
เอาบัวบัวบัว บัวบัวบัวเอากระดิ่งเลยลูก นี่พี่บัวอยู่นี่
อ้าวอ้าวนะครับน้องดาวมอบกระดิ่งนะคะที่
แล้วแล้วแล้วมีอีก
เอฟ ซีประมูลไปได้แล้วนะคะ
แม่แม่ เฮ้ย
โอ้
ชื่ออะไรหนูไม่รู้ค่ะชื่ออย่าง
ขอบคุณมากนะครับ
ครับก่อนนะครับ
อ่าคุณวาวามอบกระดิ่งแล้วนะคะ
ครับ มากเลยครับบัวบาน
คุณพี่นะคะใจดีนะคะ
เกี่ยวมา
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวมา
เออ เดี๋ยวแต่ละคนเอาช้างกลับบ้านแล้วก็ต้องมาแบ่ง
เดี๋ยว เอาสร้างไปไว้แล้วมาเอาอ้อยเด้อ
อ้อยนะคะ ยังเหลือเป็นกองเลยนะคะ
ครับ
ได้กินทุกเชือกทุกบ้านนะคะ อิ่มหมดเลย
ครับ
นน จานนท์ยังจะไปหาพ่ออยู่หรือเปล่า
เก
คุณพ่อไม่ได้สนใจใครนะ
ียวของตอน
เป็นยังไงครับวันนี้จับช้างเด็ก
รู้สึกว่าวุ่นวายมากนะครับ
อ๋อ ไม่เหมือนกับพระเอกของคุณใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกับ
อันไหนอันไหน
เหมือนกับจับปูใส่กระด้งนะครับ
เออ
จับตัวนั้นตัวนี้หลุด จับตัวนี้ตัวนู้นหลุดนะครับ
อืม ไม่เหมือนแบบเชือกใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ยืนกินอย่างเดียว มาไปยืนกินกับพ่อเร็ว
อร่อยมีรถรถรถเบนซ์บัญชีแล้ว
กี่ล้านเองแต่นี่
โอ้ดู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 รถผม
โอ้เนี่ยแหละทำเงินซื้อช้างได้ตั้งหลายตัว
อืม
อันนี้ดูกี่ล้านเนี่ย
ขับไปพัดไปด้วยร้อน
อ๋อโน่น
ธันวา จับ
ร้อน
อ้าย อะไรอ่ะ
กินกินเอาแตน้ำเอาแต่น้ำมากิน
ไก่อ้อยโอ้
อันนี้กิน
โตมากเลยธันวา
อันนี้ห่วงกินห่วงกินมากเลย เอา
ได้พ่อใช่ไหม ได้พ่อครับดูพ่อเขาคนอื่นหนีหมดเลยยังยืนกินไม่สนใจใครเลย
อืม ยังยืนกินยังยังกินไม่ได้สนใจครับเด็กๆคงคิดว่าเด็กๆไปได้ซะดีก็เลย
ได้มีมีของกินแล้วไม่ไม่สนใจครับ
บ้านบัวบานตรงเนี้ย
มามา ลงมาลงมา
อ๋อครับ ยังไม่สนใจครับอยาก
เออ
เฮ้ยแล้ว
ไปกับพ่อ อยากไปกับพ่อ
เฮ้ย
เชื่อใจเอาอะไรเชื่อ จ้าเดี๋ยวไป
อ่า เดี๋ยวเราจะพาน้องวาวาเรากลับบ้านก่อนนะครับ
ผมขออนุญาตกลับบ้านก่อน
เพราะว่าบ้านไกลกว่าเพื่อนนะครับ
ได้ครับ
ตัวอย่างกับ
ชื่อเล็กครับ
อ๋อ ตัวเล็กครับตัวเล็กอ่ะตัว
อ่านี่น้องน้องธันวาครับ
ตัวเล็กเออ
ธันวา
อันนี้ชื่อเล็กครับ
อ๋อ
เออ
เอาปรากฏโตปรากฏโตตัวเล็ก
ช้างเล็ก
พ่อเล็กพ่อเล็กกับน้องธันวา
อ่าเดี๋ยว ธันวาบ้านไกลกับเพื่อนนะครับ ไปแล้ว ต้องพักผ่อน ต้องเดินทางไกล อืม หลังจากที่ได้กินอิ่มกันนะคะ พอเป็นพิธีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแบ่ง กองอ้อยนะคะ เป็น บ้านเป็นบ้านเป็นเจ้าไปในคุณแม่นะคะห่วงลูกนะ ปู่ถามนะคะมาจากไหน นี่คุณแม่ ปีนี้หางยาวพอสมควรแล้วนะคะ อ่ะ
มาเดี๋ยวมามานี่มา
สองควานแล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะคะนี่
เต้นนะครับเขาจะไปเที่ยวไปเที่ยวหัวหินที่มีหอย
อ๋อเขาตื่นเต้น
ถ้าอยากกินหอยต้องไปหัวหิน
อืม
เน้นพ่อจาน
อ๋อ อันนี้เป็นเสียงเสียงของคุณแม่นะคะ เอ๊ะเอ๊ะนี่ เสียงแม่น้อยนะคะ คุณพ่อบอกว่า จับช้างตัวเล็กรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าวุ่นวาย มีแต่เด็กประถมเด็กอนุบาลนะคะวันนี้
วุ่นวายมากเลยนะจ๊ะ
ก็จะรู้สึกวุ่นวายหน่อยนะคะ ไม่เหมือนกับนอนขี่สองหนุ่มพระเอกเรานะคะ จะสุขุม ไม่ได้คุมยากเหมือนช้างเด็กนะคะ อืม
พูดความจริงไปเลยนะครับไม่ค่อยอยากจับ
อ๋อธันวาอยากมาหาแม่ คุณแม่ลูกออกจากบ้านก็เป็นห่วง
จับช้างเล็กเท่าไหร่นะครับ
ทำไมคะ
มันเด็กนี่ครับ
มันดูดูไม่สมกัน มาดไม่เหมาะกับช้างเด็กใช่ไหม
ครับ
อืม
หน้าตาไม่ให้ครับ
หน้าตาให้กับช้างเด็กต้องหน้าตาแบบไหน
ครับ
ถึงเหมาะกับช้างเด็ก
อย่าง ถ้าหน้าตาก็ต้องแบบสาวมหาลัยอย่างนี้นะฮะ
เกี่ยวอะไรกันกับช้าง เกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวครับ
เอาไปซ้อมมาแล้วปิดช่องเลยดีกว่าถ้าไปซ้อมอะไร
อันนี้คือ อันนี้คือเกลียวเกลียวเกลียวมหาลัยอย่างเงี้ย
อืมปิดช่องกะถ้าไปหาอะไรไม่ไม่ผ่านหรอก
ไม่มีค่าเทอมก็มาหาเฮียเล็กได้นะครับ
อืม เฮียเล็กมีตังค์กี่บาท
เป๋าใหญ่ครับไม่ต้องกลัว
เป๋าใหญ่เฉยๆครับ
อันนี้คือไว้ปล้นนะครับ
อืม
อืมไม่ต้องกลัว
ฝากช่องดีกว่าค่ะ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ ย้ำนะครับไม่มีค่าเทอมไม่มีค่าห้องมาหาได้ครับสวัสดีครับ
อืม